สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในซีรีส์ของ
ค่ะ
Focus The Great ในช่วงของประเทศจีนกันอยู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของช่วงข้อมูลเกี่ยวกับประเทศจีนค่ะ
แล้วก็จากที่ได้เกริ่นไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าวันนี้เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ที่เรารู้จักกันในฐานะนักแสดงนะคะ ทั้งแสดงละครแล้วก็ภาพยนตร์แล้วก็ยังมีผลิตรายการโทรทัศน์เป็นของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็คือรายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ
ค่ะ
รายการ Make Sweet อธิษฐานสีจ้านะคะ แล้วก็ยังมีเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์อีกมากมายค่ะ
มากมายใช่
ไม่ว่าจะเป็นรายการอัจฉริยะข้ามคืนทางช่อง 3 นะคะ รายการแฟนพันธ์แท้ทางททบ 5 รายการอัจฉริยะยกบ้านทางททบ 5 รายการสยามทูเดย์ทางททบ 5 รายการคุณเก่งภาษาไทย ทางทีวีไทย และอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากงานเกี่ยวกับวงการบันเทิง ที่คุณอุ๋ยเนี่ยเพิ่งอธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยจริงๆแล้วแขกรับเชิญท่านนี้ก็ยังทำงานในสายอื่นอีกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง จะรวมตั้งแต่เป็นอาจารย์นะคะเป็นอาจารย์สอนภาษา
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้ที่เคลื่อนไหวในเรื่องของกิจกรรมทางด้านสังคม แล้วก็เผยแพร่ธรรมะให้กับเยาวชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่จริงๆ สิ่งที่เราจะมาคุยกับแขกรับเชิญวันนี้เนี่ยจะไม่เกี่ยวอะไรเลยกับรูปแบบของงานที่เราเพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่ค่ะ แต่ที่เรามาคุยวันนี้เนี่ยเพราะว่าแขกรับเชิญท่านนี้จริงๆเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ อืม
ของ
ความสัมพันธ์ไทยจีน
ใช่
นะคะ
อันนี้เป็นอย่างแรกแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้จัดตั้งโรงเรียนนวัตกรรมภาษาและปัญญามนุษย์ท่านอี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งโรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีน ซึ่งตั้งอยู่ที่เมเจอร์เอกมัยชั้น 2 ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ วันนี้เราจะไปคุยกับแขกรับเชิญคือคุณแทนคุณจิตอิสระหรือคุณอี้ค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปพูดคุยกับคุณแทนคุณจิตอิสระนะคะ ในโรงเรียนนวัตกรรมภาษาและปัญญามนุษย์ฮั่นอี้ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับคุณแทนคุณจิตอิสระ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณแทนคุณค่ะ ที่วันนี้สละเวลามาพูดคุยกับเรานะคะ
ค่ะ
วันนี้รายการ Focus Abroad ก็อยากจะมาขอพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของประเทศจีน
ค่ะ
ในเรื่องทั่วๆไปก่อน แล้วก็เรียกว่ามีข้อมูลหลายอย่าง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะไม่เคยทราบมาก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อย่างแรกคำถามแรกรบกวนอาจจะขอเริ่มต้นด้วยเรื่องของประวัติการศึกษานิดนึงได้ไหมคะ
ครับผมสนใจภาษาจีนตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าครอบครัวเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็โดยเฉพาะคุณพ่อไปเรียนต่อที่ประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆไปที่ไต้หวันนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
พอมีครอบครัวก็จะคอยสอนภาษาจีนทักทายนี้เห่าอะไรเงี้ยตั้งแต่
ค่ะ
อ่า
เด็กๆในปี 43 ก็เริ่มเรียนภาษาจีนจริงจังอีกครั้งหนึ่งที่
ค่ะ
อืม
โรงเรียนจีนแห่งหนึ่งในกรุงเทพแต่ว่าเรียนกับคุณครูปักกิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คุณครูปักกิ่งหรือเป่ยจิงคุณครูปักกิ่งเนี่ยก็เป็นสำเนียงที่เขาได้รับการยอมรับว่าค่อนข้างชัดที่สุดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในเหมือนกับเป็นเมืองหลวงของเขาเนี่ยอย่าง
อ่าค่ะ
อืม
นี้เป็นต้นเพราะนั้นก็เลย เริ่มเรียนตั้งแต่นั้นมาก็10 กว่าปีนะฮะแล้วภายปี2ปีก็เริ่มเป็นผู้ช่วยครูสอน ที่โรงเรียนนั้นนะครับแล้วก็เริ่มขยับขยายแนวคิดว่าอยากจะทำโรงเรียนเองบ้างแล้วก็
อืม
ค่ะ
ไปสอนตามมหาวิทยาลัยได้มีโอกาสไปสอนที่ธรรมศาสตร์ด้วยนะครับสอนที่
ค่ะ
อืม
โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคุณครูที่รู้จักกันและผมจบจากโรงเรียนด้วย
อ่าค่ะ
ก็เป็นคนบุกเบิกภาษาจีนคนแรกของโรงเรียนนั้นโรงเรียนพระโขนง
อ๋อ
อืม
พิทยาลัยในที่สุดจนแล้วจนรอดก็
ค่ะ
คิดอยากจะตั้งโรงเรียนขึ้นมาเองบ้างเพราะว่าคิดว่าเรื่องภาษาจีนเนี่ยจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ถนนทุกสายล้วนแล้วแต่มุ่งไปสู่ประเทศจีนใช่
ค่ะ ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ไหมฮะ
และจริงๆตรงคำว่าเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยค่ะ ก็ ไม่ใช่เรื่องปกติอะกว่าจะได้เป็น
ครับ
<laughs> ถึงคือพวกเราก็จะเคยเห็นอยู่รายการนี้
นั่นน่ะสิคะ
ครับ
ค่ะ
เขารายละเอียดในเรื่องของคำถามอะไรหลายๆอย่างนี่คือลึกจริงๆคราวนี้กว่าจะถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องทำอะไรเยอะมาก
ใช่
คือในฐานะที่ได้เคยแข่งขันและเคยทำรายการด้วยเคยเป็น
เรียน
ค่ะ
พิธีกรด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเดิมทีก็เคยสอนภาษาจีนอยู่นะครับ
ค่ะ
และเนี่ยทางรายการก็มันจะมีปี 2548 ที่ครบรอบ 30 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน
อ่
ค่ะ
นะครับก็ผ่านมาหลายปีแล้วนี่ก็เกือบ10
า
ปีแล้วฮะ ปีนี้ 56 ก็ 8 ปีแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ติดต่อมาว่าอยากจะให้ไปแข่งขันแต่เมื่อจะไปแข่งขันเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าแฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็ต้องรู้เยอะ
ค่ะ อืมเยอะมาก
ใช่แล้ว
ทีนี้ผมก็สงสัยว่าเขาจะคัดกรองคนยังไงเพราะคนก็ไปสมัครกันเยอะมากเพราะก็ประ
เออ ใช่
อือฮะ
กาศออกทีวี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่แบบรู้เรื่องจีนเนี่ยก็เยอะมากเขาก็ใช้วิธีเหมือนกับเรื่องขงเบ้งยืมธนูเรื่องสามก๊กไม่ได้เคยดูไหมฮะขงเบ้งเนี่ยจะไปสู้กับไปอาสา ทาง จิวยี่ทางไปอีกก๊กหนึ่งอะฮะเขาเรียกว่า
ค่ะ
ง่อก๊กนะครับไปที่จะสู้กับโจโฉนะครับก็ ธนูก็ไม่พอก็อาสาว่าจะเนี่ยเอาขอแค่เรือประมาณ100
อ่า
ลำเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะเอาธนูมาให้100,000 ดอก
อืม
ไอ้ทางอีกฝ่ายหนึ่งก็เฮ้ยจะเอาธนูมายังไงนะถึงแม้จะเป็นพวกเดียวกันแต่ว่าก็อิจฉากันนิดหน่อยเดี๋ยวบอกเนี่ยถ้าอย่าพูดเล่นนะถ้าพูดเล่นเนี่ยในการหานี่ประหารชีวิตเลยนะผมเบ้งบอกโอ้สบายมาก
อ่า อืม
ขอแค่3 วันจะหาธนูมา100,000 ดอกโอ้อันนี้ก็จะทำยังไงจิวยี่ก็เพิ่งเป็นคู่แข่งกันถึงแม้จะร่วมมือกันนะสู้กับโจโฉเพราะโจโฉมาประมาณล้านคน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดึกคืนหนึ่งเช้ามืดอ่ะเช้ามืดตี 3 ตี 4
อืม
ก็เอาเรือที่มีฟางอยู่บนเรือนะครับไม่มีคน
ค่ะ
ก็พายไปใกล้ๆนะครับแล้วก็ตีฆ้องบอกจะบุกแล้วจะบุกแล้วไอ้ฝ่ายทหารโจโฉเนี่ยซึ่งก็มีคนเยอะจริงแต่ว่าพอมันมาพร้อมกลางคืนเมฆหมอกมันเยอะมันยังสลัวๆไม่เห็นแสงอะไรชัดเจนเขายิงธนู
อืม
อาวุธเมื่อก่อนยิงธนูยิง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 ไปเรือเป็นร้อยลำเนี่ยที่มีแต่ฟางมีอะไรแต่เต็มไปหมดเลยก็
ค่ะ
ธนูได้มาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ดู
อ๋อ
ยิงฝั่งซ้ายเต็มก็ฝั่งขวาพลิกมาแล้วก็พอใกล้ยิงจนเช้าอ่ะตี
ใช่
4ถึง8 โมงเช้า
อืม
ค่ะ
4 ชั่วโมงยิงจนเป็นแสนดอกเลยแล้วพอเช้ามาอ้าวเห็นว่ามีแต่เรือมีคนพายอยู่ข้างหลังคนเดียวที่เหลือเป็นฟางหมดเอาเก็บธนูไปหมดเลยนี่ก็พายกลับไปแล้วขอบคุณมากนะให้ธนูมาแล้ววันหลังก็เอาธนูเนี่ยไปสู้ความหมายผมคือว่าแฟนพันธุ์แท้ก็คือคล้ายๆกันตอนที่เขาคัดเลือกเนี่ยเขาใช้วิธีนี้ก็คือเขาก็ให้เราเนี่ยเขียนข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์เขาจะให้โจทย์มาอย่างเดียวคุณ
อืม อ่าใช่ อืมอืม ค่ะ
อ่า
ไปเขียนข้อมูลประวัติศาสตร์มา20เรื่อง
ค่ะ
ที่คุณคิดว่าเด่นที่สุดที่คุณสนใจผมถามว่าเรื่องไหนโอ้เรื่องไหนก็ได้ที่คุณคิดว่า
อ่าอ่าฮะ ค่ะ
20 เรื่อง
สนใจ 20เรื่องแล้วคุณไปเขียนสิ่งที่คนไทยเนี่ยรู้จักในมุมของจีนเช่นตะเกียบมาจากไหนประวัติของมัน
อ่า
อ่า
ลูกคิดมาจากไหนเข็มทิศมาจากไหนกระดาษมาจากไหนอีก10อย่าง
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วคุณไปเขียน
อ่า
บุคคลสำคัญของจีนที่คนไทยรู้จักแล้วจะมีตัวตนไม่มีตนคุณไปหามากวนอูเป็นใครเปาบุญจิ้นเป็นใครบูเช็คเทียนเหมาเจ๋อตุงเป็นใครอะไรเงี้ยไปเขียนมาอีก10คนแล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
คุณไปเขียนอะไรต่างๆอีก10อย่างเนี้ยเขียนมา 4 4 5หัวข้อ
อือหือ ค่ะ
เขียนไปเขียนมาผมก็อ่านไปด้วยนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยถึงแม้จะมีเทคโนโลยีที่เดี๋ยวนี้ก็
อ่า
search Google แป๊บเดียวก็ได้แ
ใช่แล้ว
อ่า
ต่ว่าในขณะเดียวกัน เขาก็พอส่งไปปั๊บเนี่ยเขาก็เหมือนยืมธนูอ่ะแล้วเขาก็ถามเราตรงนั้นเลยว่า
อ่า
ข้อมูลเนี้ยเป็นยังไงนะคุณเล่าให้ฟังหน่อยสินี่เราก็เล่าให้ฟังพอผ่านรอบแรกปั๊บนะฮะผมจำได้ว่าไปส่งเอกสารปั๊บเอกสารผมก็หนานะฮะ
อืม
ค่ะ
เขาก็มีของคนอื่นวางเต็มไปหมดเลยนะฮะสูงแบบท่วมหัวเลยประมาณ4-50
อืม
แถวเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่า
ค่ะอืม
ค่ะ
เขาตรวจเช็คถามแล้วก็พอผ่านรอบแรกเขาก็ส่งรอบ2มาอีกว่า อันนี้คือแค่สกรีนรอบแรกรอบที่2นะฮะเขาก็จะบอกว่าคุณไปเขียนเรื่อง
ค่ะ
เทพเจ้าของจีนวันสำคัญของจีนขนมของจีนอาหารจีนอะไรเงี้ย
อืม อ่า
คือตั้งหัวข้อมันง่ายแต่คนเขียนนี่ต้องไปคุณต้องสู้ด้วย
แต่จริงๆตรงนั้นคุณแทนคุณทราบอยู่แล้วถูกไหมคะ
บางเรื่องไม่ทราบละเอียดต้องไปหา
อ๋อก็ต้องค้นเพิ่มอ่า
ต้องไปค้นเพิ่มอย่างวันเวลาสถานที่ก็หาหนังสือหาอะไรอ่านเยอะใช่ไหมฮะ
อ๋อในรายละเอียดจะต้องหาเพิ่ม
ใช่ครับ
แล้วถ้าพูดถึงมุมมองส่วนตัวข้อดีข้อเสียของการไปเรียนที่ประเทศจีนล่ะคะหมายถึงมองในมุมกว้างๆก่อน
โอ้ผมว่าข้อดีมีมากกว่าอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดได้5ข้อนะครับข้อที่1เนี่ยการไปเรียนประเทศจีนเนี่ยเราก็จะได้สิ่งแวดล้อม ได้เพื่อน
ได้เรียนรู้เปิดโลกทัศน์
ได้คนใช่ที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
ภาษาจีนอย่างกว้างขวางเพราะฉะนั้นมันก็ความก้าวหน้าก็จะมากขึ้นข้อที่2เราจะได้เห็นวิวัฒนาการและพัฒนาการที่ก้าวหน้าของเขาเห็นว่าโหคนจีนเมื่อก่อนเราไป5ปีก่อนถนนเส้นนี้ไม่มีอะไรก็ไม่มีตรงนั้นไม่มีเดี๋ยวนี้ไปแล้วพลิกโฉมเลยเราเห็นแบบมันเปิดโลกทัศน์ของเราอย่างกว้างขวางมากทีเดียว
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืมอืม ใช่
ข้อที่3เนี่ยเราได้เข้าถึงรากและแก่นของเขา
ค่ะ
ที่ค่อนข้างลึกละเอียดนะครับเหมือนกับเราอ่านหนังสือจีนเนี่ย10เล่มก็ไม่เท่ากับไปเจอ
ค่ะ ใช่จริง
คนจีนที่ต้นกำเนิดเช่นว่าเราพูดถึงเรื่องของสุสานจินซีฮ่องเต้เรื่องปิงหมาหยงก็คือตัว
นะค่ะ
รูปปั้นเราก็อ่านหนังสือสวยมากซึมซับโอ้โหแต่ไปดูจริงๆแล้วโอ้โห
ต้องไปดูเนาะอืม
มันอลังการมากหนังสือเป็นหมื่นๆเล่มเนี่ยมันไม่มีทาง
อืมอืม จริง
ที่จะอธิบายภาพนั้นคือแล้วมันก็เป็นแก่นของมันเลยนะครับคือเป็นที่ที่เราได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณเหล่านั้นแล้วก็ทำให้เราซึมซับได้
ค่ะ ค่ะ
ข้อ4การคิดเชิงต่อยอดเนี่ยดีกว่าเพราะเหมือนกับว่า
อ่า
มี connection ด้วย สมัยก่อนเนี่ยการศึกษาเขาบอกว่า
ใช่
แรกเริ่มเลยเนี่ยก่อนที่มีการศึกษาที่สมบูรณ์เนี่ยเขาบอก
ค่ะ
gun is a power ปืนคืออำนาจ
อ่าฮะ
คนมีปืนคือมีอำนาจอันที่สองบอกว่าmoney
อ่าจริง
is a power มีเงินสิมีอำนาจ อันที่
ค่ะ
อ่า
สามคือ knowledge is a power ความรู้คืออำนาจ และยุคปัจจุบัน connection is a power
อื
อ่า
หมายความว่าการมีเพื่อนมีความสัมพันธ์ที่ดีเห็นไหม
ม
ค่ะ
Facebook Twitter สื่อต่างๆ Instagram ก็เป็นเพราะว่าเขาต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็หลายคนเนี่ยใช้ตรงนี้เป็นโอกาสในการต่อยอดทางธุรกิจ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าการศึกษาที่จีนเนี่ยทำให้เรามี
อืม
connection กับคนจีนที่เป็น original ด้วยนะครับ
ใช่
มันก็จะทำให้เวลาสื่อสารเวลาพบปะพูดคุยเวลาขอความช่วยเหลือเวลาที่ไป
ค่ะ
เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงเนี่ยก็จะดีกว่า
อืม
และข้อสุดท้ายครับ
ก็เดี๋ยวนี้จะมีฝรั่งไปเรียนที่ประเทศจีนค่อนข้างเยอะด้วยอืม
ใช่ ใช่ครับ ข้อสุดท้ายคงจะเป็นเรื่องของระบบการศึกษาที่เราจะได้สัมผัสกับเรื่องของ คนที่สามารถวิเคราะห์ แล้วก็เหมือนกับเราต้องการถามว่าคนจีนคืออะไรเนี่ยถามคนไทยที่รู้เยอะก็บางทีบอกไม่หมดเท่ากับเราเห็นแล้วฮะเขาบอกว่าถ้าเป็นเด็กด้วยเขาบอกว่า
ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ
children see children do เด็กจะเรียนรู้จาก
อ่า
การเห็น นะครับเขาเห็นอะไรเขาก็ทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นยิ่งเห็นครูเห็นคนที่มีทักษะอย่างสมมติว่าเรื่องไปเรียนแพทย์เรียนฝังเข็มเนี่ยเราอธิบายยังไงไม่สามารถเท่าเห็นเห็นคนบอกกินอาหารต้อง
ค่ะ ค่ะอืม อืม
ระมัดระวังสุขภาพ
ค่ะ
อธิบายแล้วสอนแล้วไม่สัมพันธ์เท่าไปเห็นจริงๆว่าเขาเห็น
ไปอยู่ตรงที่สิ่งแวดล้อมจริงอืม
ใช่เขาเห็นจริงๆแล้วเขาก็ได้เห็นว่า สิ่งนั้นเนี่ยมันช่วยทำให้เด็กก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีนะครับที่ไปเรียนต่อส่วนใหญ่ก็อยู่ในวัยเรียนนะครับก็จะได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นได้ลุ่มลึกและก็หลากหลายขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
โอเคค่ะเราก็พูดคุยกันมาสักพักแล้วนะคะกับคุณแทนคุณสนุกมากเลยเนี่ยค่ะเยอะมาก่เดี๋ยวพักช่วงนี้เบรกกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ใช
ไปเรียนต่อประเทศจีน เตรียมความพร้อมความสามารถทางด้านภาษาก้าวสู่ประชาคมอาเซียน พร้อมทั้งหลักสูตรหลากหลาย รวมทั้งค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่แสนประหยัดกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีน ไม่ต้องสอบ ไม่ต้องใช้ผลภาษา เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับน้องๆ ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีหลักสูตรอินเตอร์ยอดนิยมมากมาย อาทิเช่น แพทย์ ทันตะ วิศวะ บริหาร หรือจะเป็นหลักสูตรภาษาจีน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ด่วนรับสมัครจำนวนจำกัด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ProInterEd 02 658 0730